โอเคมาต่อกันเลยดีกว่าจากการที่เรากลับมาหลังจากถ่ายรูปกับสเตโกซอรัสเสร็จแล้วนี่คืออะไรหรือว่าเราจะต้องไปกันต่อหลังจากที่เออแฮมมอนนั้นส่งมาสองทีมคือทีมของอินเจนและทีมของเราโอเค เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปโอเคไปเราต้องเดินตามทางนี้ไปซึ่งเอออันนี้ปิดอยู่เราทุบทิ้งได้โอเคเฮ้ยเราขับรถไปได้ไหมลองขับรถดิว่าเราต้องวิ่งกันยาวหน่อยเพราะว่าเออเราขับรถคันนั้นไม่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยมีน้ำเราข้ามน้ำได้ไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าจะข้ามน้ำได้หาของเลยหาของสร้างเดี๋ยวนี้เลย ไม่มีไหม ไม่มีด้วย เออไปไงอ่ะโอเคไอ้เหี้ยกูจมอุ้ยเด้งกลับมาแล้วเออไอ้เหี้ยข้ามน้ำไม่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอเคมีทางให้เราไปทุกความหวังยังมีทางออกเสมอ นี่คืออะไรอ่ะกดไม่ได้โอเคต้องเอาคนนั้นมาเฮือเฮือเฮือโอเคมา ถึงเวลาของเราแฉลงล็อกเอ้ยดึงไอ้เหี้ยออกมา เออโอเคไอ้เหี้ยแล้วเราก็ได้ของลงมาไปประกอบข้างล่างชึบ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 ผมสร้างหินมาประกอบเรียบร้อยแล้วกระโดดไปเฮือเฮือ โอเคทุกคนตามมาขอติดติดเลยขนาดนั้นไปไม่ได้เหมือนกันต้องใช้เออมิสเตอร์คาสันใช่ไหม เอนดี้คาเออโอเค ยิงไป ไอ้เหี้ยนัดแรกมึงยิงไปไหนอ่ะ กระโดด เกาะเชือกไม่ได้ขึ้นมาให้สูงๆก่อนแล้วค่อยโดดโอเคไอ้เหี้ยเออเล่น safe ดีกว่าเฮ้ยนี่กองอะไรอ่ะช่างมันแล้วกัน โอเครอบนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนขึ้นไงวะเนี่ยอย่าบอกนะเธอกล้าโอเคเธอกล้าเรากล้าด้วยโอ้ออกมาแล้วไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไม่เคยรู้สึกดีเลยเมื่อเข้าไปโอเครีบสร้างเลยเราไปขุดคุยเจออะไรมาบ้างเนี่ยเศษซากปรักหักพังอะไรไม่รู้สักอย่างโอเคประกอบเป็นเทมโบลีนได้ด้วย ไปเลย คุณรู้หรือเปล่าว่าอินเจนนั้นเป็นบริษัทแรกเลยที่เจอเอ่อ ดี เอ็น เอ จากฟอสซิลอะไรต่างๆมาได้ ซึ่งก็รวมไปถึงยุงใน amber ด้วยแหละ ตัดฉากมาที่เออการขับรถของ เรา
This is as good a place as any for base camp.
เฮ้ยไม่ใช่ของเรานี่แหละที่นี่เป็นที่ที่ดีที่เราจะ ตั้ง base camp กัน
This is a game trail, Mister Ludlow.
ได้ นี่เหมือน กับเกมเลยมิสเตอร์โร
If you want me to run your little camping trip, I'm in charge.
โจ
Okay.
ฉันเข้ามาคุมที่นี่เรียบร้อยโอ
Okay.
เคเลย
Dieter, get into the outrigger. You're closing in on her. The one with the big red horn, the pompadour.
เหมือนว่าเราจะใกล้เข้าแล้วโอเคระวังข้างหน้าด้วย แล้วมันก็เล็งยิงปิ้ว แปะอุ้ยเหี้ยหัวเพื่อนกูอื้อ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 เฮ้ยไอ้เหี้ยแปะหัวกูไอ้สัตว์ โดนไปกี่นัดวะน่ะสามนัดโอ้โหไอ้เหี้ยไม่น็อกได้ไง แล้วก็อืมโอเคน็อกไปแล้วหนึ่งตัวนี่คือบริษัทไอเจนที่ส่งมาอีกกลุ่มหนึ่ง เชี่ยเอ้ยแม่งเล่นเป็นของเล่นเลย
Simply put, InGen is seeking limited partners to defray some of our expansion costs.
เฮ้ยไอ้ เหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย พวกอินเจนนั้นก็เหมือนได้เข้า มาคุมที่
You don't bring people halfway around the world to visit a zoo.
นี่ไว้ เออจะอยากให้ คนทั้งโลกนั้นได้มาเยี่ยมที่สวน
You bring the zoo to them.
สัตว์แห่งนี้นะนะ
Mister Hammond knew this
ถ้าดรแฮมมอนรู้
before he ever dreamt of an island.
ก่อนที่เขาจะได้คิดเลยล่ะนี่จะเป็นความฝันของเขา
He began construction on an amphitheater.
เฮ้
San Diego is the perfect site.
ซานดิเอโกนั้นเป็นสถานที่ที่ดีที่เราจะตั้งไว้
It could be completed and ready to receive visitors in less than a month.
ซึ่ง มันก็จะใกล้จะสำเร็จเรียบร้อย ซึ่งมันจะเสร็จได้ไม่เกินเดือนเลยล่ะ สเตโกโดนจับไอ้เชี่ย เชี่ยเอ้ยเขาจะ จับพวกนี้ไปขังไว้ในสวน
Uh, I think I should tell you guys.
สัตว์แน่ๆเฮ้ย
Hammond told me these people might show up.
ไอ้เชี่ยเอ้ย
He did send a backup plan.
แฮมมอนบอกฉันว่า
What backup plan?
นี่น่าจะช่วย กำลังเสริมคืออะไรกูเอง
Me?
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย แม่งงงกันเลยแล้วเราก็ลงมาอย่าบอกนะมาสองคนน่ะชัดเจนเฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเกมนี้บทพูดผมบอกเลยว่าบทพูดมันพูดเร็วมากสำหรับถ้าผมแบบแปลติดขัดก็ขอโทษด้วยเฮ้ยไอ้เชี่ยฉันคิดว่ามันคือสเตโกซอรัสนะเอ้าเชี่ยมันเจอตัวกูแล้วเฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะมึงไม่ควรอยู่ที่นี่จับมัน อืมกูเป็นมวยให้มึงรู้ซะด้วยเพื่อนกูก็เป็นมวยเหมือนกันไอ้สัส ออกมา อืม คือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัดแม่งเออเปิดมาแล้วโอเคนี่มันคือไดโนเสาร์หัวอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเอาไปว่า เราช่วยมันมาแล้ว มันน็อกแล้วด้วยเอามือ ไม่เหี้ยเอ้ยไม่อยากจะทำอย่างนี้เลยแต่ก็ต้องทำได้อะไรมาดูซิอืมไม่ใช่อันนี้ โอเคเราต้องปลุกให้ตื่นเหมือนเดิมเลย เฮ้ยเกิดที่อะไรขึ้นข้างล่างอ่ะ ไอ้มันก็วิ่งมาสามสี่ห้าห้าคน ข้างหลังมาอีกเป็นเจ็ดโอเค สู้อืมอืมต่อยเตะทุบหวดฟาดโดทุบอืมนี่ยิมนาสติกไอสัตว์อันนี้เราต้องใช้เอ่อไอไฟฟ้าซึ่งเราไม่มีคนนี้ใช่เออตอนที่ผมได้พูดไว้ข้างต้นตอนแรกว่าเออบทพูดเกมนี้มันไปไวมากไวไวมากจริงๆเฮ้ยมาสู้ต่อไอ้เหี้ยยังไม่พูดไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ยกูขอพูดก่อนได้ไหมคือบทพูดอ่ะมันไปไวเกินถ้าผมไม่สามารถแปลได้แบบเออร้อยเปอร์เซ็นต์แบบจริงๆครับนั้นเออผมก็ขออภัยมาละตรงนี้ด้วย เฮ้ยมึงอ่ะกวาดพื้นหาพ่อมึงอืมอืมโดดแม่ง อืมเออไอ้เหี้ยกูได้ไอติมมาอีกแล้วกูไอ้เหี้ยไอติมจากกองแบบนี้อีกเดียวเลยเนี่ยเฮ้ยแม่หนูเอาไปนี่ไอติม อืมแซ่บเลยดิแบบนี้อ่ะวู้ฮู้ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับมินิคิดมาอันหนึ่งเออขนาดนี้เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ รอบกองไฟไม่ชวนกูไม่ชวนกูได้ไงอืมอืม ไม่ต้องแดกไอ้เหี้ยเควิ่งไปตรงนั้นมี ดี เอ็น เอ คุงอยู่แสดงว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างเฮ้ยโอเคอย่าบอกนะผมว่าน่าจะขับรถชน ชนได้อ้าวไม่ได้โอเค fuck อืมอืมเรามาประกอบไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วกันมันคือเออคันคันเออเขาเรียกอะไรวะเออที่ไขลานโอเคไปไขเสร็จแล้วเป็นการดับไฟเพื่อให้ออกมาเป็นเห็ดที่เราต้องการเอามา อย่างน้อยอันนี้มันก็ให้ผมขับรถอุ้ยไอ้เหี้ยชนชนชนยับเยินหมดไอ้เหี้ยมาแล้ว มาถึงแล้ว เพื่อเอามาแล้วนี่เห็ดเอาไปเสิร์ฟอืมกินแล้วตัวโตแบบมาริโอหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเราจะไปเออหากล้วยซึ่งกล้วยอยู่ไหนอ่ะ ชนแม่งเลยอ้าวเอี้ยไม่ได้เอี้ยมาถึงเวลาเฮ้ยหากล้วยในคอนเทนเนอร์ใครจะเอาไปเก็บไว้ในนั้นวะไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันต้องมีแหละอืมมีด้วยไอ้เหี้ยมีจริงด้วย เอามาไปแล้วขับมาหาแล้วไอ้สองกูเอากล้วยมาแล้วฮึบโดนมาให้เพื่อนเอากล้วยไป อืมแล้วเดี๋ยวนายไปชนเออชนไอ้ตรงนู้นให้หน่อย เออโอเคได้เลยเพื่อนกูตื่นแล้วขอบคุณมากเฮ้ยมึงอะไปชนตรงนู้นให้กูทีนี่ลูบหัวสองทีเป็นการตอบแทนมาแล้วไอ้เขี้ยวไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อว่าพาชี่โอเคผมจะจำไว้มันคือพาชี่นะเออเจอบ่อยๆเหมือนกันในอาร์คเฮ้ยมึงกวาดแม่งเลยไอ้เหี้ย ชนแม่งอุ้ยเหี้ยเอ้ยระเบิดตุ้มไอ้เหี้ยไม่ไม่ตายได้ไงไอ้ไดโนเสาร์แม่งถึกว่ะดีดีดีมาไอ้เหี้ยกูพร้อมสู้อีกแล้วมึงเข้ามาอืมอืมอืม มาดิมาดิเอาหมดแล้วอ่ะชนแม่งสร้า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 งแล้วเราก็สร้างจนสำเร็จโอเคไป ขึ้นไปข้างบนเฮ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมันไม่ควรมีคนอื่นอยู่ในเกาะนี้แล้วเข้าไปจับมันจับพ่อมึงก่อนไหม มึงจะทำอะไรกูได้ ต่อยแม่งไอ้โล้น นี่แน่ผู้หญิงกระโดดเกาะดึงลงมา ฮึบเรียบร้อยกรงเปิดสเตโกกูถึงเวลาไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ตัวใหญ่ออกไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายจริงปะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยเอ้ย มึงอะไดโนเสาร์ปล่อยออกแล้วจะทำไมวะกูมา แล้วไอ้เหี้ยอืม มึงมาไอ้เหี้ยอยู่ไหนพวกเหี้ยทุบมือแม่งให้หมดไอ้เหี้ยเอ้ยสเตโกมาแล้วค่ะชนแม่งเลยชนแม่งเลย กดเลขสองเหรอ อ๋อโอเคสเตโกนั้นต้องใช้หางทุบแบบ นี้
Let me tell you about some of the attractions we have in store for the park.
อืม ไอ้เหี้ยพังให้เหี้ยไอ้ สัตว์ ช่วยลูกกูออกมาเรียบร้อยเออ
For starters, petting zoo.
ตอนแรกเรามีพาชิโนซอรัสซึ่งนั้น
Of course, those particular dinosaurs have a habit of headbutting anything that moves.
เป็นสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้เลี้ยง ในสวน เออสวน สัตว์ได้ ใช่แล้วเป็น เออสัตว์เป็นไดโนเสาร์ที่มีนิสัยชอบเอาหัวไป
But the same is true of goats. Everyone seems okay with them.
ไปไปกระแทกอะไรสักอย่างส่วนอีกแผนหนึ่งก็คือเราจะเออเอาบาชิโอซอรัส
Brachiosaurus, thanks to their long necks,
ซึ่งต้องขอบคุณเอาเหี้ยกูโดนไฟไหม้ตายเ
and as their herd well
ฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
see.
ตรงนี้ต้องใช้ไฟซึ่งเราไม่มีไฟโอเคเหมือนว่าเราต้องไปกันต่อในกรงนี้มีอะไรสักอย่างไหม อืมออกมาแล้วไม่มีอะไรมีแต่เงินเฮ้ยมีกุญแจไอ้เหี้ยได้ไงโอ้ยแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะเออเสียบกรงโอเคไทรเซราทอปเดี๋ยวกูจะปลดปล่อยมึงออกมาโลดแล่นในเออโลกกว้างเองออกมา เวบ ให้เพื่อนมาซับ เออรบกวนมึงชนไอ้เขียวๆให้กูหน่อยได้ไหม เคบังคับได้ด้วยไทรเซราทอปกูวิ่งมาแล้วกูวิ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยมึง ทำลายผู้มีพระคุณกูกูกวาดหมดเลยไอ้เหี้ย
For a start, we'll have a Pachycephalosaurus petting zoo.
ชนไปโอเค เฮ้ยมันพูดประโยค เดิมมันพูดประโยคเดิมไอ้เหี้ยกูไม่สนประโยคเดิมเหี้ยอะไรเปลี่ยน
Of course, those particular dinosaurs have a habit of headbutting anything that moves.
ตัวมา เฮ้ยไอ้มืดตามมา พ่อมึงมันพูดอยู่ข้างในเต็นท์ซึ่งบอกเลยว่าไม่รู้ตัวได้ไงว่ากูมาแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่คืออะไร
But the same with them.
เข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยตัวสูงเกินอื้อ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 มีฝั่งขวาก็ต้องมีฝั่งซ้ายเหมือนกันนี่คือไฟจราจรซึ่งเราเอามาทำไมอ่ะมันคือไฟจราจรใช่ไหม สามสองหนึ่ง เริ่มได้ อ๋อไอ้เหี้ยสตาร์ทรถแม่งแหกเต็นท์ไปเลย
One might say it'd be up and running.
บางคนอาจ จะบอกว่าเขาอาจจะกำลังวิ่งอยู่ใช่วิ่งมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต็นท์แหกอุ้ยล้อผ่านเลยโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ ดูนู่นดิไอ้เคไอ้เหี้ยแล้วเสาอาละวาดเอาแฉลงงัดมาเปิดกรง เฮ้ย โห เชี่ย
Broken leg, let's get in the car before they hear us.
Are you out of your mind?
มันขาหักเว้ยมึง
Any idea what that is?
คิดเหี้ยอะไรอยู่เฮ้ยขาหลุดไม่ได้ขา หักไอ้เหี้ยมึงมาเป็นเลโก้โอเคแล้วก็ลงลิฟต์มา
You're nuts.
อุ้ยขับรถมาไอ้เหี้ยมึงระวังหน่อยกูเกือบตายไอ้เหี้ยอันนี้เป็นน่าจะเป็นเออ raptor raptor ที่เรารู้จักเพราะว่าเหมือน end credit ของ ตอนจบที่แล้วน่าจะมี raptor ตัวนี้อยู่ กดแม่ง นี่
Where are you going, Dad?
เฮ้ยพ่อพ่อจะไปไหนอ่ะแม่งเกาะขึ้นไปแม่ง ปล่อยให้ลูกไว้อยู่กับเออไอเอ็ด ดี้
Mommy's very angry.
เฮ้ยเชี่ยแม่ต้องโกรธแน่เลยไอเชี่ยอุ้ยเชี่ยทีเล็กอ่ะเฮ้ยแม่งเปิดหลังคาแล้ว เชี่ยอ๋อนี่คือลูกทีเล็กไอเชี่ยไม่ใช่แรปเตอร์นี่ลูกมึงเอาไปเออไอเชี่ยเอ้ยปิดมาโอ้เชี่ย
So that should make an interesting chapter in your book.
โอ้เชี่ยเอ้ยนั่นคืออุ้ยอุ้ยอุ้ยสิ่งน่าสนใจที่สุดไอเชี่ยอุ้ยอุ้ยพลิกรถเอาหมูอยู่นี่นี่หว่าไอเชี่ยมึงหนีไปแล้วเอาหมูไปแล้วไอเชี่ย เฮ้ยชิบหายเรากำลังเกาะอะไรบางอย่างอยู่เรากำลังจะร่วงไอเชี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายร่วงไปแล้วคอนเทนเนอร์หนึ่งไอเชี่ยดีนะเกาะเชือกมาได้ โอเคถึงเวลาหนีตายไอเชี่ยเอียน ใครเจ็บบ้างเขียนรีบไปขึ้นไปเฮ้ยเชี่ยเอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยตัวนั้นมีไออะไรว่าขวาบนผมมันมีเอ็ดดี้ถือปืนอยู่ข้างบนเหมือนว่าเราต้องให้เอ็ดดี้มาช่วยเราแน่ๆเลยโอเคต้องเอียงซ้ายเพื่อหลบแบบนี้โอเคสวยงาม วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเอียน เฮ้ยขวาเก็บตังค์เฮ้ยหลบขวาสวยปีนต่อ เราทำได้ เราทำได้เฮ้ยหลบขวาอุ้ยหลบแล้วโอเคเฮ้ยเฮ้ยเรากำลังจะร่วงแล้วเฮ้ยตอนนั้นมีให้หา โอเคตัดฉากมาที่เอียน โอเค วิ่งไปกำลังไปอยู่เพื่อนรอแป๊บนึงโอเครีบหาทางหาทางช่วยด่วนนี่คือตะขอ ฮึฮึเร็วดิไอ้เหี้ยเอียนมึงอย่าเดินช้า ไอ้เอียนเร็วหน่อยไม่ใช่เอียนนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่เอ็ดดี้กูสับสนแล้ว ถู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 โอเคประกอบเร็วชึบชับชึบชับชึบชับแป๊บนึงกูรีบอยู่เย่แม่ประกอบไวจังวะไอ้เหี้ยนี่โอเค ดึงตะขอมา ให้เร็วที่สุดอืม เพื่อนกูจะร่วงแล้วอืมเร็ว เร็ว เอ้ยไกลแล้วโอเค เกี่ยวเรียบร้อยสวยงาม ต้องไปสตาร์ทรถต้องเอารถถอยหลังเร็วดิรีบวิ่งไป โอเค ถอยหลังอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องเลี้ยวไม่ให้รถไม่ให้รถไม่ให้รถเบี่ยงด้วยโอเค บังคับไว้คุมไว้ ถอยอยู่กำลังถอยอยู่ ขึ้นมา สวยงามไอ้เหี้ย ฮู้เชี่ยเกือบตายกันแล้วเมื่อไหร่เหี้ยเอ้ย ตัดฉากกลับมาโอเค เราค้ำไว้แล้วอุ้ยไอ้เหี้ยพิซซ่ากระแทกหน้ากู โอเคเอ้ยหลบขวาอุ้ยเกือบแล้วโอเคขึ้นไปต่อเฮ้ยหลบขวาอีกรอบอืมไอ้เหี้ยจะได้ขึ้นไหมเนี่ยอุ้ยไฟฟ้าช็อตไอ้เหี้ยเอ้ยไม่สนไม่สนไม่แค่จิตปรุงแต่งหลบซ้ายเก็บตังค์ด้วยวืบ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 นี่ Temple Run ไอ้สัสขึ้นไปเฮ้ยหลบซ้ายเวฟพิซซ่า เร็วอุ้ยระเบิด เฮ้ยหลบซ้ายอุ้ยกระแทกกูทีนึงไอ้เหี้ยโอ้กระแทกทีนึงก็ร่วงมาลงทีนึง ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องหลบให้ทันมามึงเข้ามาไอ้เหี้ยเอาเฮ้ยตาฉากมาที่นี้ โอ้ยชิบหายแล้วรถโยกรถโยกอุ้ยพังรีบซ่อมเร็วถูปืนน้ำเหี้ยอะไรมึงรีบซ่อมก่อน สับตัว โอเคมา ระวังไปมึงรอกูเฮ้ยตัวเหี้ยนี่ตอนมันกัดกูโอ้ยสักครู่เพื่อนไอ้เหี้ยกูโดนกัดกูโดนกัด ไอ้เหี้ยนี่ตัวปวดชิบหายไอ้เหี้ยนี่ก็เอาปืนฟาดมึงไม่ยิงวะไอ้ชิบหาย โอเค ซ่อมต่อเออเรียบร้อย ขึ้นรถก่อนถอยเชี่ยอะไรวะน่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย แต่ถอยก่อน เออ เออ เออโอเคเรียบร้อย น่าจะได้แล้วลงมา เอียนมา ถึงเวลาของมึงเฮ้ยหลบซ้ายอุ้ยหลบไม่พ้นเชี่ยเอ้ยลงมาลึกเลย เฮ้ยหลบซ้าย โอเคแล้วก็เก็บตังค์ตังค์ช่างแม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาใหม่เอา รอดไปกูก็ได้หาเงินแล้วถ้ากูไม่รอดเนี่ยตายไอ้เหี้ยโอเค เออเออ ขึ้นไป เฮ้ยหลบขวาเอ้ยโอเคไอ้เหี้ยเกือบแล้ว ไกลแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวเฮ้ยหลบซ้ายโอเคถึง cutscene ไอ้เหี้ยนี่ก็ถอยถอยเฮ้ยทีเล็กเหี้ยตัวเดิมเลยนี่หว่าที่เคยช่วยกูแม่งกัดรถกูไอ้เหี้ยไหนมึงเคยช่วยกูเนี่ยมึงกัดทำเหี้ยอะไรไอ้สัสรถกู เฮ้ยเชียแล้วชิบหายเฮ้ยอู้เชี่ยเอ้ยใส่แว่นด้วยเป๊ะเลยแล้วก็หยิบกระดูกมาทำเหี้ยอะไรวะน่ะ ตุ๊กตาหมีขวาไว้สวยงาม ไอ้เหี้ยกูรอดโอเครีบปีนขึ้นไป เฮ้ยเชี่ยขึ้นมาโอเคนึกว่าทีเล็กไอ้เหี้ย
Our communication equipment's been destroyed.
เออเชี่ยเอ้ยการสื่อสารพวกเราถูก
Stuck here, ladies and gentlemen, and stuck together thanks to you people.
ทำลาย ไอ้เหี้ยขอบคุณพวกมึง มากๆเลยไอ้เหี้ย
Well, at least we came prepared.
ตอนนี้เราติดอยู่ด้วยกันแล้ว
There's a communication center here
เออเออไอ้เหี้ย กองกำลังการ
in the old operations building.
สื่อสารอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันเป็นตึกเก่า
If we can get here, we can send a radio call for airlift.
เหมือนว่าเราจะต้องส่งสัญญาณไปที่นั่น เพื่อตามหาเอ้ยแม่งยังชกกันอยู่เลย